อ่ะเอาเอางี้วิเคราะห์การเมือง
อืม
อ่า <laughs> อ่า ตอนนี้บ้านเมืองไม่สงบสุข
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
อ่า
ขัดแย้ง
รัฐบาลก็ไม่มีเสถียรภาพ
นายกก็ไม่มี
อืม
จะอยู่ถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
ไม่ไปเสนอนิรโทษกรรมบ้าอะไรตอนเนี้ย
อืม
ใช่ไหม คือถ้าถ้าวิปรัฐบาล
ค่ะ
ลงมติว่าเลื่อนนะ
อืม
ผมพูดว่าผมมองตรงๆผมเห็นว่าเป็นเหตุเป็นผล
อืม
เออก็บ้านจังหวะนี้มันไม่ใช่จังหวะคุยเรื่องนิรโทษกรรมมันจังหวะแก้ไขปัญหาไอ้ความไม่มีเสถียรภาพนี้ก่อนเนาะ
อืม
เออแต่ดูง่ายๆเลยก็คืออ่า ศัตรูของเพื่อไทยตัวหลักตัวหนึ่งเนี่ยก็ควรจะเป็นรวมไทยสร้างชาติคือพรรค
ค่ะ เขาเป็นเขาเป็นพรรคร่วมกันตอนเนี้ย
ฐานเสียงเขาอะ ตอนนี้เป็นพรรคร่วมเออแต่ว่าโดยฐานเสียงเขาอะมันต้องไม่รักกันอะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เออดังนั้นเนี่ยการที่คุณยังอยู่สามสิบหกเสียงเนี่ยคือค้ำบัลลังก์ให้เพื่อไทยโดยเฉพาะ
อืม อืม
ถ้ารวมไทยสร้างชาติออกเมื่อไหร่เพื่อไทยตายเมื่อนั้น
อืม
ไม่มีเสียงพอนะครับดังนั้นเนี่ย จึงเห็นได้ชัดเลยว่า เรื่องนี้มันเข้ามาตอนนี้และมาด่วนและจะโหวตเนี่ยก็คือ
อืม อืม
รวมไทยสร้างชาติต้องการ
ค่ะ
และเพื่อไทยก็ยอม จะโหวตให้
อืม
เพราะว่า ต้องง้อรวมไทยสร้างชาติให้อยู่ในรัฐบาลแค่นี้แหละนะฮะ
อืม อืม
ส่วนร่างของพรรคเล็กเนี่ย
ค่ะ
เอาตรงๆท่านเคยได้ยินไหมพรรคครูไทยเพื่อประชาชนเนี่ย
อืม
เขามีบทบาททางการเมืองอะไร
อืม
ไม่มีแล้วเขามีสสหนึ่งคนนะฮะซึ่งตอนนี้ย้ายไป
ค่ะ อืม ค่ะ
พรรคกล้าถามแหละ แล้วชื่อที่สองชื่อที่สามชื่อที่สี่ที่เสนอเนี่ยก็คือพรรคที่มีสสคนเดียวอะ
อืม
ที่แบบ เราไม่รู้จุดยืนทางการเมืองเขาก็คิดอะไรด้วยซ้ำอะ
ค่ะ
ก็คือรวมไทยสร้างชาติไปขอว่าเสนอประกบหน่อย
อืม
ไม่งั้นมันเขิน
ค่ะ
ไม่งั้นมันมีชั้นอยู่คนเดียวเขาก็เอาร่างรวมไทยสร้างชาติมาแก้นิดแก้หน่อยแก้ซ้ายแก้ขวาแล้วก็ประกบเข้ามาเพราะงั้นสองร่างนี้ผ่าน
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ลองเถียงแทนเพื่อไทยนิดนึงว่าวาระด่วนเนี่ยมันบรรจุมาตั้งแต่ก่อนปิดสมัยประชุมที่แล้วแล้ว
ลองเลย อืม ก็เขาบรรจุเองไง
อ่า แต่ว่า
<laughs> ครับ
ก็คือมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไม่ได้จะมาต่อรองกับรวมไทยสร้างชาติณตอนนี้
ก็อยู่ดีๆร่างนี้มันก็เข้ามาตอนคือถ้าถ้าว่าตามคิวแล้วมันยังไม่ถึง
อืม
มันอยู่
เขาถอน Entertainment Complex
ยี่สิบ อ่ามันอยู่ยี่สิบกว่าสามสิบกว่าเลย
อ่าใช่ใช่
เออเสร็จแล้วเก้าเมษาเนี่ย
อืม
เขาเอาขึ้นมาคู่กันคือนิรโทษกับคอมเพล็กซ์
อืม
เออมาด่วน ก็คืออันนึงอ่ะฉันจะเอา
อืม
เออคุณโหวตให้ฉันสิ
ค่ะ
อันนึงคุณจะเอาใช่ไหมเดี๋ยวฉันโหวตให้เขาก็ประกบเข้ามาเก้าเมษาปรากฏเก้าเมษาไม่ได้คุยอะไรเลยอ่ายกยกไปก็ยกมาเก้ากรกฎาคม
อืม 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 อืม
ก็เลยมันก็เลยอยู่คู่กันก็คือมันก็คือ
อืม
เออรวมไทยสร้างชาติมาโหวตคอมเพล็กซ์ให้กูหน่อยแล้วเดี๋ยวกูโหวตนิรโทษให้นะอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้อันนี้ เดานะเดาประประเมินประเมินเอาอ่าครับ
จินตนาการ แต่ถ้าย้อนไปตอนที่ภาคประชาชนเสนอร่างเข้าไปสภาใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เอ่อพรรคเพื่อตัวแทนพรรคเพื่อไทยเองก็เป็นคนเสนอให้ตั้งกมธ.ศึกษา
ครับ
เรื่องเนี่ยกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อให้
อืม
มีความรอบคอบอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าที่สังเกตก็คือเพื่อไทยเองไม่มีร่างของตัวเอง ไม่มีร่างครม.
ครับ
พี่เป๋าตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็ตั้งข้อสังเกตแบบเมื่อกี้แหละฮะ
อืม
ก็คือเพื่อไทยจริงๆเขาไม่เอา คือหนึ่งก็คือรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ ดังนั้นเขารู้ว่าอย่ามาเพิ่งมาคุยเรื่องอ่อนไหวตอนนี้
อืม อืม
สองก็คือเพื่อไทยเขาก็เห็นเห็นเกมละ คือถ้าไปซ้ายไปรับหนึ่งหนึ่งสอง ฉันก็อยู่ไม่ได้
อืม
รัฐบาลฉันก็อยู่ไม่ได้ ถ้าไปขวา ไปไปโหวตนิรโทษกปปสนิรโทษเสื้อเหลืองฐานเสียงฉันก็เสีย
อืม
มันทำอะไรก็เสียหมดสองทาง เขาไม่อยากทำ ถ้าเพื่อไทยเลือกได้ผมจะประเมินว่าเขาไม่ไม่อยากทำอะไรเลย อยู่ไม่ไม่มีกฎหมายนี้เข้ามาในหัวเขา แผลเขาก็เยอะสามแผลเขาจากปีห้าหกก็เยอะสี่แผลเขาปัจจุบันคุณทักษิณก็โดนหนึ่งหนึ่งสองเพราะฉะนั้นเขาแบบเหมือนโดนอะไรอะ รั้วลวดหนามรอบตัวอยู่อะขยับไม่ได้แต่เขาไม่อยากทำอะไรถ้าผมเดานะ
อืม แต่ไม่มีเลยเขาก็ไม่เสียคะแนนหรอคะไม่มีเลยก็ดูไม่มีความจริงใจที่จะทำเรื่องนี้ทั้งทั้งที่เคยพูดแล้วก็เป็นคนเสนอตั้งกมธ.เอง
ไม่มีอ่า ไม่มีใครเสนอมาเดือดร้อนน้อยกว่า
อืม
อ่าเขาก็อาจจะบอกว่าโอ้นี่กำลังศึกษาอยู่อยากทำก็พูดไปเรื่อยสี่ปีอะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอมีคนเสนอมามันทำอะไรไม่ได้มันต้องมันก็ต้องมันก็ต้องโหวตการการโหวตสำหรับเพื่อไทย
อืม อืม
เจ็บไม่ว่าพรุ่งนี้โหวตอะไรเจ็บหมด ครับ
อืมให้เดาใจเขาคิดว่าเขาจะโหวตอะไร
ก็โหวตนี่แหละเขาบอกเขาบอกแล้วไม่ได้เดาแล้วเขาพูดแล้วว่าโหวตรับรวมไทยสร้างชาติกับครูไทยครับและไม่โหวต
อืม อืม
ร่างที่มีหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะก็คือของภาคประชาชนแล้วก็อดีตพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้เป็นพรรคประชาชนทีนี้ถ้าอ่ะเชิญค่ะ
ครับ ผม พอดีถามขึ้นมาลืมไปแล้วเรื่องนี้
อืม
อยากเล่าอ่ะขอเล่าย้อนหน่อย
อ่ะ เล่ามาเลย
ตอนกมธเนี่ยเขาตั้งกมธขึ้นมาใช่ไหม
อืม ค่ะ
เราก็มีโอกาสเข้าไป เขาก็เชิญเข้าไปให้ข้อมูล
อืม
ก็เนี่ยมี เจ็ดแปดนาทีอ่ะ
อืม
<laughs> เออคนเต็มห้องเลยนักข่าวเยอะมากเลยณัฐวุฒิใสยเกื้อมาสุริยะใสกตศิลามาเป็นคนใหญ่ๆแล้วก็นั่งอยู่อ่า
อืม
แล้วผมก็พูดถึงคดีหนึ่งถึงสอง
อืม
ผมยืนยันว่า คดีหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้มีแต่แกนนำไม่ได้มีแต่คนดังไม่ได้มีแต่คนที่ปราศัย
อืม
ว่าร้ายหยาบคายต่อสถาบันไม่ใช่ มีคนตัวเล็กๆมากมายผมก็เล่าไปเนี่ยเล่ากัลยาผมก็เล่าเล่าไปสองสามสี่เรื่อง
อืมค่ะ
เฮ้ยได้ว่ะรู้เรื่องว่ะ
อืม
เออขวามือผมนี่คุณเจือราชสีห์รู้สึกจะประชาธิปัตย์หรือรวมไทยสร้างชาติจะไม่ได้
อืม
ก็หันมาสะกิดสะกิดเออน้องเนี่ยเนี่ยพูดดีอย่างนี้เนี่ยเรียกร้องความเป็นธรรม ตรงข้ามผมเนี่ยคุณชัยชนะเดชเดโชประชาธิปัตย์
อืมประชัน
เอ่อคนนี้เนี่ยโอ้โหก่อนหน้านี้ก้าวร้าวเลยไม่นิรโทษหนึ่งหนึ่งสองเลยการแกเปิดไมค์พูดว่าที่คุณยิ่งชีพกล่าวมานี่ก็เป็นการเรียกร้องความเป็นธรรมให้คนตัวเล็กตัวน้อยเข้าใจเว้ย
อืม อืม
เฮ้ย ขอเจ็ดแปดนาทีเองอะ
อืม
คนมนุษย์ต่อมนุษย์มันเข้าใจได้นะ
อืม
มันไม่ใช่เข้าใจไม่ได้ไม่ใช่ว่าฉันเป็นนักการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมฉันจะต้อง against ไอ้พวกไอรอและหนึ่งหนึ่งสองตลอดเวลาไม่ใช่นะมันคุยแป๊บเดียวมันเข้าใจได้นะเออ จบ <laughs> แต่ว่าเขาก็จะไม่โหวตอยู่ดี <laughs> แต่ว่าเออผมผมผ่านผมผ่านห้องนั้นมาแล้วผม enlighten เยอะว่า
อืม
เฮ้ยจริงมันเข้าใจได้กันนี่หว่ามีสองคนเนี่ยที่ไม่เข้าใจคือ
อืม
ไพบูลย์นิติตะวันกับพงษ์พลยอดเมืองเจริญที่เหลือที่เหลือหน้าหน้าเปลี่ยนหมดตรงนี้อ่านามสกุลอะไรนินนินประพันธ์ผู้พิพากษาเก่าเออ
อืม อืม
เข้าใจคนนี้บอกประธานเลยว่าประธานครับเราต้องศึกษาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มหลังจากผมพูดจบเฮ้ยจริงๆผมคิดว่าสสและนักการเมืองเนี่ยฟังเรื่องเนี่ยก็รู้เรื่องว่า
อืม อืม
หนึ่งหนึ่งสองมันไม่ได้มีแต่คนที่คุณเกลียด
อืม
มันมีคนอีกเป็นร้อยคนที่เขาเป็นประชาชนที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรแล้วชีวิตเขาพังทลายเพราะว่าต้องติดคุกเรื่องพวกนี้มันเข้าใจได้
อืม แล้วพี่ป๋อคิดว่าเพราะอะไรความเข้าใจนั้นอ่ะมันถึงไม่นำมาสู่อะไรอ่ะสุดท้ายเขาก็จะไม่โหวตอยู่ดีหรือว่า
ใช่
ตัวรายงานที่ออกมาจากกมธนั้นอ่ะโอเคยังไม่ได้ปัดตกแต่ว่าก็มีช้อยว่าเอาไม่เอาเอาแบบมีเงื่อนไข
ครับ ไม่กล้า
อะไรความเข้าใจนั้นมันมันหายไปไหนคะ
ไม่กล้าไม่มีอะไรหรอก
อืม
เออก็พูดอย่างนี้เลยแล้วกันอันนี้ผมวิเคราะห์อีกวิเคราะห์นะครับความเป็นจริงเราก็ไม่มีเข็มไปจิ้มเขาหรอกแต่ผมก็ประเมินอย่างเดียวว่าไม่กล้า
อืม
การนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองมันก็ไปเหมือนกับการบอกว่า ใครจะหมิ่นสถาบันก็ไม่เป็นไรฉันให้อภัยเขาก็ไม่กล้าเพราะว่าเขาก็อยากจะแสดง การเมืองปัจจุบันเป็นการเมืองที่แข่งกันแสดงความจงรักภักดี ว่าใครจงรักภักดีกว่าเราก็จะเห็นภูมิใจไทยก็เปลี่ยนโลโก้เป็นสีน้ำเงินเข้ม
อืม
คุณแพทองธารก็ใส่เสื้อเหลืองใส่หมวกฟ้า อะไรพวกเนี้ยคือมันเป็นเกมในสภาที่แบบทุกคนแข่งกันจงรักภักดีดังนั้นถ้ามาโหวตรับร่างนี้ เดี๋ยวคะแนนความจงรักภักดีมันจะลดลง
อืม
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
อืม
ไม่ไม่ได้มีใครมาทำอะไรด้วยนะผมเดานะคือไม่ใช่ว่าพรรคนี้พอโหวตรับนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองปุ๊บคุณจะโดนยุบทันทีอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอกเออแต่ว่าแบบแค่แต้มมันลดอ่ะเออแต้มแต้มความความความน้ำเงินอ่ะมันมันลดลงอ่ะ